โอ้ยแจ่วปลาแดกแบบบ้านๆเลยนะครับ เอามาพี่น้องมาแซ่บๆนำผม เอาใส่เลยพี่น้อง อื้อหือ อืมยอด ครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็บรรยากาศตอนแลงๆนะครับ ตอนสี่ห้าโมงแลงครับ มื้อนี้ครับพี่น้องเป็นบ่สวงครับพี่น้อง พาพี่น้องมากินบักม่วงครับพี่น้อง อืม ม่วงกับ แจ่วปลาแดกครับ ใส่หัวหอมนี่ โอ้ยแจ่วปลาแดกแบบบ้านๆเลยนะครับ เอามาพี่น้องมา แซ่บๆนำผม ก่อนจะกินก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อครับ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดคอมเมนต์นะครับ ท่านใดที่บ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอาใส่เลยพี่น้อง อื้อหือ อืมยอด ปาดใส่หัวหอมนำไหม นี่ <coughs> โอ้แจ่วข้นอีหลีว่ะ เบิ่งกันดูคุยยังไงเบิ่ง โอ้ ดอกนี้ไหม มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆผม น้องมันจะตื่น คืออยากผสมเลยใส่ผสมเลย ปาดดอกนี้ แซ่บ อืม บรรยากาศมันครึ้มนะครับฝนสิมาอุบลบ้านเรา ปาดโถ อืม ฟันแบบบางๆ เห็นไหมโอ้ แซ่บๆครับพี่น้อง อืม แม่ขุนๆเบิ่ง ปาด นี่กองกันอยู่พี่ไหมพี่น้อง สิให้แล้วบัดนี้ <coughs> เรื่องหัวหอม โอ้สวงคัก สวงคักสวงแน่แล ป้าโถ ใส่อีกพี่น้อง อืม ม่วงสมครับ อ่า ค่ำแล้วครับพี่น้อง อื้อหือ คันถ่ายสวยๆมันแดด เอาคำสุดท้ายพี่น้อง ส้มแห้ง อื้อหือ สวงพอดีล่ะ โอ้ย เอาใส่ไป อื้อหือ เอา ตอนนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง เอาสำหรับพี่น้องผู้ใดที่มักคลิปนี้ ผมก็ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับ กดคอมเมนต์ติชมได้ครับ เอามื้อนี้กินบักม่วงกับแจ่วครับ แซ่บๆแจ่วปลาแดกสูตรบ้านๆนะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอา สูตรก็สูตรแจ่วบ้านๆล่ะครับ ผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมด้วยเด้อครับ ช่องบอลลี่ ชาแนลเฮา ก็แชร์คลิปมาให้พี่น้องเบิ่งแนวนี้จนกว่าสิเปิดเทอมหมดแล้วครับ เอาซามีเวลา เอาสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ